สวัสดีค่ะวันนี้พบกับตกแต่ที่รถบ้านคุณฉัตรชัยรถมือสองอันดับหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะพาไปดู รถ PPV ที่แบบยอดฮิตในตลาดมาก ๆ เลยอย่างเจ้า Mitsubishi PAJERO คันนี้นะคะ ก็เป็นตัว 2.4 GT Premium นะคะ ปี 2018 บอกเลยว่าสภาพเนี่ยใหม่เอี่ยมมาก ๆ สวยจริงอะไรจริงนะ มั่นใจได้เลย สวยคุ้มนะคะ จะสวยคุ้มแค่ไหนเดี๋ยวพาไปเช็คแต่ละจุดกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มกันเลยดีกว่าว่าสภาพน็อตเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องก่อนเลยบอกเลยว่าโอ้โหน็อตเนี่ย สีเดิมๆเลยไม่เคยผ่านการขยับพูดจริงๆว่ามันไม่เคยขยับนะคะ มาซูมกันได้เลยนะแล้วน็อตตรงนี้ก็ยังเนี่ยไม่เคยขยับนะคะ แผงตรงนี้ก็คือยังอยู่ในสภาพที่ดีอ่ะไม่เคยขยับไม่เคยขยับโครงคานต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แล้วก็แผงพลาสติกตรงนี้ ก็ยังอยู่ไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเดิมๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตส่องน็อตก่อนนะคะน็อตโครงคานก็ไม่เคยขยับอีกเช่นเดียวกันนะคะ อยากให้ทุกคนมาส่องแล้วกันเนาะว่ามันไม่เคยขยับจริง ๆ แล้วนี่เลยน็อตตามส่วนต่างๆ ก็ไม่เคยขยับ นี่ฝาตรงฝากระโปรงต่างๆรูเม็ดอาร์ขออนุญาตจิกเล็บนิดนึงเอาต้องฝั่งนี้เนาะ อ่ะจิกปลายรอยเล็บก็ยังขึ้นนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอก ก็ยังมีอยู่แผงกำมะหยี่ตรงนี้นะคะ ก็ยังอยู่สภาพที่ดีไม่บุบสลายหายไปเครื่องยนต์ต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ก็บอกเลยว่าเดิมๆ มั่นใจได้ว่าไม่เคยผ่านการชนหน้ามาอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่านะคะ ถ้าเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ก็นี่เลยมีการพับเบาะลงไปนะคะจากที่นั่งแถว3เนาะให้แบบว่าดูว่าสามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเอาเบาะขึ้นมาเนี่ยก็ตรงนี้ก็สามารถวางของได้นะคะบางทีอาจจะเล็กไปไม่พอเนาะในส่วนของยางอะไหล่จะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะบอกเลยว่ายังดูใหม่อยู่เลยสภาพคือดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการเล่นลูกเล่นใส่เมทัลลิกไปตามส่วนต่างๆ ให้ดูแบบไม่ได้แบบว่าดำรัวอะไรอย่างงี้เนาะนอกจากนี้หลังคาก็เพื่อให้ดูแบบว่าโปร่งโล่งสบายแล้วก็จะเลยเป็นสีอ่อนๆออกครีมนะเป็นแบบว่าหลักการของสีนิดนึงเพราะว่าถ้าดำหมดก็จะดูทึบไปหมดเลยนะจ๊ะเรามาเริ่มในส่วนที่พวงมาลัยกันเลยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย power ที่สำคัญมี paddle shift นะคะสายเหยียบสายลุยก็สนุกมือกันเลยนะจ๊ะ นอกจากนี้นะคะ ก็พวกปุ่ม multifunction ต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็มีทั้ง cruise control ต่างๆ แจ้งเตือนต่างๆอยู่ตรงนี้เลยระบบความปลอดภัยนะคะ จัดเต็มอยู่ตรงแถวนี้เลย นอกจากนี้นะคะ ก็เพิ่มเสียงเบาเสียงตรงนี้กันได้เลยนะ แล้วก็ขอข้ามไปในส่วนของ หน้าจอ touch screen ของเรานะคะหน้าจอนี่ก็คือมีทั้ง map เมิบต่อ USB AV อะไรเพราะว่าเขามีตัวของหน้าจอด้านหลังด้วยนะมีจอหลังด้วยแต่ยังไม่พูดถึงเพราะว่าเรายังไม่ข้ามไปนะคะก็จะมีในส่วนของหน้าจอ touch screen เมนูวิทยุ FM CD AUX ต่อบลูทูธอะไรเงี้ยคือได้หมดนะคะแล้วก็ส่วนของแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลปรับได้2ฝั่งนะจ๊ะเลือกกันได้เลยว่าจะสะดวกแบบไหนชอบร้อนชอบหนาวชอบเย็นกดกันไปได้เลยนะคะใดๆแล้วจะบอกเลยว่าสภาพรถคันนี้คือใหม่มากเพราะเป็นรถปี 2018 เนาะคือการใช้งานเนี่ยก็จะไม่ค่อย สมบุกสมบันอะไรขนาดนั้นนะคะก็คือมีความแบบว่าสภาพใหม่อ้าวใหม่จริงไม่จริงนะคะยังไงก็ท้าพิสูจน์มาดูกันได้เลยแต่ที่สำคัญเราต้องพูดถึงเรื่องเบาะด้วยเบาะก็เป็นเบาะหนังแบบนี้แล้วก็เป็นเบาะปรับพับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะเอาดีสะดวกสบายขอปรับเล่นนิดนึงนะคะแต่คนขับก็จะได้ปรับหลายทิศทางนิดนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งที่นั่งด้านหลังกันดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ด้านหลังกันแล้วนะคะบอกเลยว่าเบาะเนี่ยนั่งสบายมากเป็นรถเพื่อครอบครัวจริงๆนะจะต่อคาร์ซีทนะคะแล้วก็ต่อนี่ วิดีโอให้เด็กๆดูก็ได้เลยนะแบบสมัยนี้สมัยก่อนมันจะมียุคช่วงหนึ่งที่ฮิตมากที่จะต้องมีจอในรถอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือแต่ถ้าเราโตแล้วเราก็คงไม่ค่อยดูนะเพราะรู้สึกว่าเวียนหัวนะคะแต่เด็กๆเนี่ยน่าจะ happy มากนี่เลยก็มีมาพร้อมเรียบร้อยนะคะองค์แอร์นี่คือเย็นเย็นถึงคนข้างหลังนะคะเพราะว่าอยู่นี่จ่อหัวเลยอะคือแบบลงเต็มๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งแถว3กันต่อเลยดีกว่าค่ะในส่วนของที่นั่งแถว3นะคะบอกเลยว่าอาจจะไม่นั่งสบายเหมือนแถว2แถว1อะไรก็ว่าไปนะแต่คือ การนั่งมันก็ถือว่านั่งได้อยู่เพราะว่าหน้าเบาะตรงนี้นะคะก็มีความกว้างไม่ได้รู้สึกแบบว่า มันก็คือนั่งเต็มแต่แค่อาจจะต้องมีการชันเข่าบ้างนะคะผู้หญิงที่ไม่ได้สูงมากหรือผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยหรือว่าคนที่ตัวเล็กๆเด็กๆเนี่ยคือถามว่านั่งสบายไหมก็นั่งสบายอยู่นะคะแต่ถ้าสูงมากอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่แนะนำนะคะเพราะอาจจะ ที่นั่งแถวสามก็อย่างที่รู้เนาะมันก็ไม่ค่อยนั่งสบายอยู่แล้วนะคะแต่บอกเลยว่าถือว่าถ้าแบบไประยะใกล้ๆหรืออย่างเงี้ย ก็คือว่าได้อยู่นะคะบอกเลยว่าเบาะเขาเนี่ยก็คือทำมา ถือว่าใช้ได้แหละแต่ยังไงมันก็ต้องมีการชันเข่านิดนึงเนาะโอเคที่นั่งแถว3มาเทสให้ดูนะคะแต่ใดๆแล้วอยากจะบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพแบบใหม่มากนะคะไม่เยินเลยหลังคาเนี่ยก็คือยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยอ่ะถือว่าแบบรถที่สภาพดีมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันต่อดีกว่าค่ะ โปรโมชั่นสำหรับช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มนะเพราะว่ามีการรับประกันรถให้อย่างแน่นอนสภาพดีแบบนี้นะคะเรามีเอกสารรับประกันให้ว่าคุณจะได้รถที่สภาพดีไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมตัดต่อไปอย่างแน่นอนนะจ๊ะนอกจากนี้นะคะยังมีบริการ door to door delivery โห ไม่ใช่แค่ส่งรถนะคะ ตั้งแต่คุณถูกใจรถของเรานะคะ ดูผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ 5G ของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่าจะเป็น Line ต่างๆเนี่ยก็คือสามารถวิดีโอคอลกับทางเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมได้เลย ถูกใจนะคะแล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปถึงบ้านคุณเลย ก็คือทำเรื่องผ่านเนี่ยก็ไม่ต้องมาถึงโชว์รูมเราบริการส่งรถถึงบ้านก็เรียกได้ว่าโหสะดวกสบายสุดๆไม่ต้องมาถึงโชว์รูมก็สามารถมีรถขับได้ อันนี้เป็นความสะดวกสบายประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะก็มั่นใจได้เอกสารครบนะคะ ไม่มีการโอนลอยใดๆทั้งสิ้น และก็ขัดเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถคุณเนี่ยจะเงาวับจับตาอย่างแน่นอน บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ นะคะ และในส่วนของเลขไมล์ก็อยู่ที่ นะคะ คุ้มมากๆ ถ้าใครไม่อยากพลาดรถสวยๆดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆดีๆ แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ตุ๊กตาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย